ได้เวลา ทำอาหารเช้ากินเอง ครับ วันนี้ก็ง่ายๆ ต้มยำกุ้งนา ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เนื้อทอดแดดเดียว อะโวคาโด แอปเปิลเขียว แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ อะไร อะไรตรงนี้ สำหรับชีวิต ชนบทต่างจังหวัดง่ายๆครับ กุ้งนา ต้มยำนี่อร่อยมาก ใส่พริกกะเหรี่ยง ผักชี มะนาว แล้วก็เนื้อทอดแดดเดียว เนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยก็อร่อย ส่วนผลไม้ก็แอปเปิลเขียวกับอะโวคาโดชนิดยาวคล้ายๆมะเขือนี่อร่อยกว่าอะโวคาโดลูกกลมๆเยอะเลยครับ แค่นี้เองชีวิตในชนบท หลังเกษียณ